เอาดีครับทุกท่าน สวยงามคุณนนท์เลย
สวัสดีครับ
ครับวันนี้อยู่รุ่นอะไรให้แลมโบปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเหมือนแลมโบเลยว่ะเกียร์จิ๋วๆ
อันนี้เป็นโตโยต้านะครับโตโยต้า prius นะครับ เป็นรถ
โตโยต้าเพอร์ซิอูสนะซีอูสนะ
ไฮบริด <laughs> เป็นรถไฮบริด
ไอเวรรถไฮบริดแม่งแถมยันอีกแกดูแม่งยันเต็มเลยเดี๋ยวใครไม่ชอบเดี๋ยว
เอาอีก อันนี้เป็นตัวประจุแบตเตอรี่นะ
ตัวเนี้ยอ่ะ
ครับ
หายแรงไงเอาไม่เป็นไรทุกท่านเดี๋ยวให้มือละหน้าเราเคลียร์ให้ถ้าใครไม่ชอบ
โอเคได้ ก็รถคันนี้เป็น
ครับผม เอาใหม่ขออีกรอบเป็นโตโยต้าอะไรมัวด่าเรื่องอื่น
โตโยต้า prius นะครับผมปี 2011 นะครับ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะ
37
379,000 บาทนะครับ
แล้วไงวะ
คุณโทรมาติดต่อบอกมาจากคุณนุ่นเราลดให้ 10,000 บาทก็เหมือนเดิมครับผม ก็เหลือ 369,000 ครับ
โอ้โหโคตรถูกคุณนนท์เพราะอะไรรู้ป่ะนี่รถยังไม่ถึง10
อืม ถูกนะ
ปีนะแล้วคุณคิดดูมือหนึ่งแม่งล้านกว่า
เออมือหนึ่ง
แล้วเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนชัวร์ชัวร์เพราะอะไรวะแม่งไฮบริดไง
มือหนึ่งแพงมากเลยตัวเนี้ย เออเป็นไฮบริด
ตอนคุณขับด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ยมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้า
เออ
นี่แล้วก็มีเกียร์ B ครับเกียร์ B ก็คือแบบว่าคุณใช้เกียร์ B เนี่ยแบตเตอรี่มันจะชาร์จกลับเข้าไปเร็ว
เออ
นะครับผม แล้วตอนนี้ผมสตาร์ทเนี่ยคุณดูนะ คุณนนท์ตอบอย่าโกหกน้อง
ฮะ
เย็นมาแอร์
เย็นมากครับ
หนาว
หนาว
แต่เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับเครื่องยนต์ดับไปแล้ว
เออตอนนี้เครื่องยังไม่ติด
คือมันติดไปแล้วมันดับไปแล้ว
เออ
แล้วคุณดูสภาพแดดเมืองไทยแต่ไม่หนาว
หนาวมาก
ครับผมเฮ้ยคงไม่เกี่ยวกับไอ้ยันอะไรเนี่ยไม่เกี่ยว
อืมเหี้ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ภายในก่อนครับผม ก็มีกระจก กระจกรูดมาแล้วไฟจะติดนะครับผมพอปิดปุ๊บไฟก็ดับ เฮ้ย
โอ้ยฝั่งนี้เหมือนกัน
คันนี้ครบว่ะอ้นคันนี้ภายในแม่งเต็มร้อยเลยเนี่ย
อืม เต็มร้อยเลย
เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ
เออ
แล้วคุณดูคนการออกแบบเนี่ยแม่งลัมโบ เกียร์เป็นจอยสติ๊กนะครับผมเหมือนเกียร์เด็กเล่นอ่ะ
เออ เกียร์หำเด็กนะฮะ
เฮ้ยมึงพูดในเดี๋ยวโดนนะเนี่ยคุณดูเลย อ่ะ นี่ เป็นแบบว่าตัวอักษรลอยขึ้นมาโคตรเท่
อืม
เลขไมล์เท่าไหร่วะคุณอ้นดูตรงไหนวะเนี่ยเลขไมล์บักหาเอ้ย
ไอ เนี่ยสาม ทิปนี่ไงมันเขียนว่าทิปเนี่ย306
ไม่ใช่นะมันทิปเดี๋ยวก่อนนะกดทิปตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บครับทุกท่านแป๊บครับ
เอ้ยไม่อันนั้นน่าจะเป็นอันนั้นนาฬิกา
เดี๋ยวก่อนนะทุกท่านแป๊บนึง เดี๋ยวอยากจะบอกทุกท่านว่าอันนี้เป็น ปุ่มพุชสตาร์นะครับผมไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะนี่เพราะว่ากุญแจผมเอาเก็บไว้นี่เดี๋ยวกดเดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวไปหากดให้ดูแป๊บนึงนะครับผม นี่กุญแจอยู่นี่ครับผมเปิดล็อกรถล็อก แล้วก็ โหมด EV โหมดใช้ไม่ได้เพราะแบตเตอรี่ต่ำเดี๋ยวต้องให้มันชาร์จไปก่อนนะครับผม ก็ไม่ต้องใช้มัน
โอ้
Eco Mode ไปก็วิ่งประหยัดน้ำมันกันไปแน่นอนนะครับผมอันนี้ดูในกล้องเหมือนแม่งจอแม่งกระพริบนะจอจริงไม่กระพริบนะทุกท่านอันนี้
ไม่กระพริบ
พอผ่านเลนส์จะเป็นเงี้ยอ่ะคุณเปิดภายในข้างในดูดิ คันนี้
ภายในไหน
เนี่ยเปิด
อ่า
เฮ้ยแม่งหรูอ่ะอ้นดูดิ
หรือว่า
ดูการออกแบบดิ เล่มสมุดคู่มือรถมีครบหมดครับ
อืม
และกระจกเนี่ยเป็นออโต้4บานนะครับทุกท่านคุณกดดิคุณกดโชว์ดิกระจกข้างอะออโต้4บานกดแค่ทีเดียวอ่ะ นี่ออโต้4บานเอาขึ้นเลยครับผม นี่ครับได้หมดเฮ้ยเป็นรถที่แม่งคุณภาพ prius เนี่ยที่ต่างประเทศใช้กันเยอะนะผมเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็
เออ
ค่อนข้างที่จะราคาถูก กระจกใช้ได้หมด พอมาอยู่ไทยพวกก็เจิมซะให้นะครับผม
เออเจิมซะให้แพง
อันนี้ ที่เก็บของ มีที่ต่อ AUX กับที่เสียบชาร์จไฟที่เก็บแก้วเอาคุณปล่อยดิ
อืม
อันนี้ก็เอาไว้สำหรับสับเกะนะครับผม
อืม
ปึ๊บสับมานี่ครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ที่เก็บนี่ที่วางแก้วอีกหนึ่งอันนะครับผม
ข้างหลังข้างหลังค่อนข้างแบบมองเห็นง่ายนะยาวด้วย
เนี่ยดูดิ แม่งโล่งนะถ้ามีซันรูฟอีกอันนี้อย่างโล่งเลยรถคันนี้
อืม อืม
ไม่ คือตอนนี้มอเตอร์ไฟฟ้าแม่งทำงานเรื่องแอร์แล้วโคตรเย็นเลยตอนนี้
อืม
แอร์เป็นดิจิตอลนะครับทุกท่าน นี่บอกอุณหภูมิภายนอกด้วย34 บอกหมดทุกอย่างนะครับผม
เอ้ยคือรถรุ่นเนี้ยเวลาแบบว่าขับไปมันก็จะชาร์จไฟเข้าแบตเข้าไปด้วย
ถูกต้องครับคุณนนท์ กันนะครับ เฮ้ยไม่มีตัวยิงด้วย
คือยิงเลย
เนี่ยมันจะยิงขึ้นกระจกตอนคืนอ่ะมันจะเห็นเนี่ย UHUD เนี่ยมันจะยิงขึ้นกระจกความเร็วอะไรอย่างเงี้ยพวกค่าต่างๆเนี่ย
อ๋อ
จริงๆถ้ามืดๆอาจจะเห็นนะทุกท่านตอนนี้ไม่เห็น ตำหนิคันนี้แม่งมีอย่างเดียวคืออะไรปะเนี่ยติ๊กเกอร์แม่งลอกเนี่ย
อันไหนฮะ เออ
จริงๆทุกท่านมาดูดิรถจริงแม่งเนียน
มันโคตรเนียนเลยโคตรดีเลย
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยแม่ง300,000 กว่าบาทนะแม่งถูกกว่าซีวิกอีกว่ะ
เออ โคตร
ไอ้ห่าแล้วแม่งขับดีกว่ากันเยอะ อีกอย่างครับทุกท่านนี่มี cruise control ครับผม
เอออย่างที่เขาบอกว่าเอ้ยเป็นระบบพวกแบตเตอรี่ระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันจะทนไหมอะไรเงี้ย
ว่าไง มา น้ำมันอย่างเดียวก็เจ๊งกันข้างถนนเยอะเหมือนกันนะก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวคนไม่ว่าตอบไม่ตรงคำถาม
<laughs>
อันนี้ทุกท่านเดี๋ยวผมจะให้ดูนะการเข้าเกียร์ก็เหมือนเดิมตอนนี้เกียร์ P คือกดปุ่มนะครับผมส่วนนี้มันอยู่เกียร์ P แต่เกียร์เนี่ยถ้าจะเข้าเดินแบบเกียร์เดินเนี่ยเดินนะคุณก็ตบขวาดึงลง
เออ เออก็ตามลูกศรเนี่ย
เนี่ยมันก็จะขึ้นไป position ว่าเกียร์ D ใช่ไหมผมพอมันเกียร์ D ปุ๊บเนี่ย คุณก็ออกคุณก็ปล่อยเบรกรถก็ขยับแล้ว
เออ
แล้วเครื่องไม่ทำงานด้วยนะ
เออ
เครื่องยังนิ่งอยู่คือ
นี่เป็นยังเป็นระบบมอเตอร์
ใช่แต่อันตรายมากขับไปในหมู่บ้านเด็กๆไม่เห็นแม่งเหยียบเด็กหมด
เออ
นะผม
ก็ทับเด็กตายมาหลายคนแล้ว
แล้วพอจะเข้าเกียร์ N ใช่ไหมผมคุณสับขวา เอ้ยไม่ใช่สับขวาสับขวาค้างเป็นเกียร์ N
อืม
เนี่ยเป็นเกียร์ N แล้วครับผมพอจะเข้าเกียร์ P ครับผมสมมติคุณอยู่เกียร์ D นะ
อืม
แล้วคุณจะเข้า P คุณกดไปเลย
กดไปเลยมันก็เป็นพีเลย
มันก็ไป P เนี่ยอะ
แล้วก็ ดับเครื่องได้
เนี่ย เกียร์ P ใช่ดับเครื่องได้เลยคราวนี้มี cruise control อย่างพี่บอก เดี๋ยวก่อนนะทิป อ๋อนี่ไง นี่ตัวปรับทิปพี่รู้แล้วนี่ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน
เอาละครับ เริ่มรู้มาเรื่อยๆแล้ว
นี่ 160,000นะครับผมไมล์คันนี้ ไมล์คันนี้160,000
160,000ปี2011เกือบ10 ปีนะ
160,000 9 ปีก็ถือว่าใช้งานทั่วไป
9 ปี
นะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ไม่น้อยคุณนนท์คุณไปนั่งหลังดิปะ เฮ้ยคันนี้แม่งเนียนไม่มีชน แอร์หลังไม่มีเนาะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็แต่ก็เย็นนะคุณนนท์
เย็นครับ
คุณเปิดไอ้ที่ลองมาดิว่าเป็นไงบ้าง มีที่พักมือ
อืม
นะเหมือนเดิมมีที่พักมือ
แต่ดูเหมือนจะย้วยลงไปหน่อยอันนี้น้ำหกแน่นอนเลยใช่
เอ้ยพี่ว่ามันก็ปกตินะเว้ย
ไม่มันต้องโยกขึ้นมานิดนึง
เหรอไม่รู้อ่ะนี่ครับผมก็ภายในเบาะหนังไม่มีขาดนะคุณนนท์ ไฟหลังติดบ้างคุณเปิดดิคุณนนท์ ติดนะครับผมไอ้ไฟติดคุณก็ไปทำให้เหมือนไม่ติดอ่ะ ทุกอย่างสวยงามเบาะไม่มีขาดเบาะหน้าก็ไม่มีขาดเบาะคนขับก็ไม่มีขาด นะครับผม เป็นรถที่ดีมากคุณ ใครอยากได้รถประหยัดนะก็จะบอกตรงนะตามท้องหน่อยรถรุ่นนี้แม่งขับซิ่งที่หมายกวนทีที่หมาย
เออ
นะสงสัยมันคงแบบมั่นใจใน performance มันนะ
มันแรงมันแรง
มันแรงจริงมอเตอร์ไฟฟ้ามันแรง
เอออันที่จริงอ่ะไฟฟ้าแรงกว่าน้ำมันอีกนะ
ใช่ถูกต้องครับคุณนนท์ แล้วก็เดี๋ยวเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายที่มันล่มหัวนะตรงไหนดีวะอ้น
ก็
ตรงนี้มีคนปะ
หลืบเต็นท์เลยไหมไม่มี
ชัวร์ปะเนี่ย
แป๊บเดียว
นะเดี๋ยวมีคนบอกเอ้ยผมไม่รู้จริงครับ
เออ
<laughs> อ้นมาคุณขึ้นมานั่งหน้ามาเดี๋ยวไปด้วยกัน เอ้ยมันถอยไม่ได้อ้นมันสูงไปปะ ฮะ
สูงไปแหละ
อย่าไปถอยเลย ก็ ไม่เป็นไรคุณอ้นตอนนี้มาสรุปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายภายนอกให้ท่านผู้ชมดู อ่ะ
อันนี้ก็โตโยต้า prius นะครับผม
เออ
ปี 2011
ครับผม
ราคา 379,000 นะครับ ติดต่อมาบอกว่ามาจากคุณด้นนะครับ เราก็ลดให้ 10,000 เหมือนเดิมก็เหลือ
อย่างเงี้ยนะ
369,000 บาท
จัดไปเลยครับผมคุณจะได้รถดีๆหนึ่งคันในราคาไม่ถึง400,000
ใช่ถูกต้อง
บอกตรงนะมันถูกกว่ารถกระบะก็
ถูกกว่ารถกระบะเยอะ
ถูกกว่าเยอะ
<laughs> เออ
แล้วคุณประหยัดด้วยเนี่ยแบตเตอรี่ขึ้นมาอีกขีดแล้วเนี่ย
จะถามว่า
อยู่เฉยๆมันก็ชาร์จนะครับผม
ทำไมต้องเอาถูกเอาเรื่องถูกแพงมาเทียบกับรถกระบะใช่ไหม เออรถกระบะมันก็บรรทุกของได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยเอาไปก็ไม่ได้บรรทุกหรอกฮะ
<laughs> เอ้ยไปมึงคนบรรทุกมึงโดนด่าเนาะ
ใช่
นะเอาไว้ไรทุกท่านเดี๋ยวมาติดตามดูคลิปหน้าเราจะถ่ายภายนอกกันนะครับผมเดี๋ยวขอหาพื้นที่ถ่ายแป๊บนึงมันโคตรร้อนเลยวะอ้น ก็ เดี๋ยวคุณอ้นบอกท่านผู้ชมว่าติดตามดูภายนอกเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายแป๊บนึงครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามอีก ดูภายนอก
ใช่ไม่ใช่มาดูคลิปนี้คลิปเดียวแล้วบอกภายนอกไม่ถ่าย
เพราะว่าคลิปนี้เราถ่ายแต่ข้างในไงเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายภายนอกก่อน
ครับผมขอบคุณครับทุกท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับให้ดูสวยๆครับพวงมาลัย